ตอนนี้จะมาดูเอ่อจะมารีวิวจานไฟนะครับ อันนี้เป็นจานไฟบีด เทน่าห้าเกียร์นะครับ นี่นะครับ เราจะมาดูว่าทำไมถึงใส่ไม่ได้จาก อี พี ที่แล้วนะครับ ทำไมมันถึงใส่ไม่ได้ อันนี้ มีดกลึงนะครับ มันเรียบนะครับ ผมเอามาลองเป็น ผมจะมาวัดลึกดูเฉยๆว่ามันเท่าไหร่ อ่ะ เอาเอาจากเทน่าแล้วกัน เทน่าก็คือ ผมแทงลงไปนะครับ ผมแทงไปถึงตัวแผ่นจานไฟนะครับ อ่ะ ให้ดูคร่าวๆครับ ประมาณ สามสิบห้าจุดสอง ตอนแรกทำไมไม่ได้สามสิบห้ากว่าๆอ่ะ ประมาณสามสิบห้านะครับ ตีไปประมาณสามสิบห้านะครับ ส่วนมาดูของบีดนะครับ ของบีดนี่ผมก็แทงไปเหมือนกัน อันนี้แบบคร่าวๆนะครับ ไม่ได้เอาแบบเป๊ะๆ ตัวนี้อยู่ที่เกือบสามสิบแปด เกือบสี่สิบแล้วกันตีไปสี่สิบนะครับ หายไปห้ามิล นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงใส่ ฝาเทน่า ใส่เข้าไปใน ในแข้งเทน่าเดิมๆ แต่ข้อเป็นข้อดัด แต่ข้อดัดที่ผมทำผมถ่าย ถ่ายขนาดมาจากข้อบีด ซึ่ง โน อันนี้เทน่านะครับ กับบีดเนี่ย มันต่างกันตรงนี้ มันอาจจะยื่นออกมานะครับ มันทำให้ตัวนี้มันสูงกว่า เพราะฉะนั้นเรา เราก๊อป เราก๊อประยะบีดมา เราจึงต้องทำฝา ตัวมัดไฟนี้ให้ได้ระดับเท่ากับบีดนะครับ เอาเทน่าทำให้ได้ระดับบีด ถึงจะใส่แข้งเดิมของมันแหละ แต่มันเป็นข้อที่เราสร้างขึ้นมา ข้อแดดที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ถึงจะลงนะครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะติด ติด ติดหลายอย่างอ่ะ อันนี้คือวิธีแก้นะครับ